สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องเลื่อยสายพานรุ่น BZ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของ Monte เครื่องเลื่อยสายพานรุ่น BZ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของ Monte เป็นเครื่องเลื่อยสายพานแบบตัดแนวตั้ง สามารถเปลี่ยนใบเลื่อยได้ สาม ขนาด ใบขนาด สาม หุนสำหรับตัดโค้ง ตัดฉลุ ผ่าไม้ และตัดไม้ได้ทั่วไป ใบขนาด สี่ หุนตัดเหล็ก สามารถตัดเหล็ก ตัดอลูมิเนียม ใบขนาด ห้า หุนสำหรับตัดไม้แข็ง ผ่าไม้ให้ตรง เครื่องเลื่อยสายพานรุ่น BZ หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามารถตัดไม้หนาสูงสุดได้ถึงขนาด หก นิ้ว ตัดไม้หน้ากว้างได้ถึงขนาด สิบ นิ้ว มอเตอร์ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ ที่ตัวแท่นสามารถปรับเอียงองศาได้ เพิ่มความสะดวกในการตัด สี่สิบห้า องศา ราคาเพียง แปดพันสามร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย พร้อมเก็บเงินปลายทาง สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สนใจสั่งซื้อ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ส่งมาที่ iNbOx นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ